3 action อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะเรื่อยๆหุบๆครับโอ้แช่
เจ็บเลยนะ โดนนะ
ไม่โดนเบ็ดขึ้นได้เหยื่อ
ฟันหักไปยังไม่รู้ จิบ
ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม
ไม่ขึ้น
ปักหัวลงเร็วเกินนะ ไปไม่ใหญ่
ไฮโล จิบจิบสิ
โอ้ย ใหญ่ด้วยยุ้ย โอ้โห 4 โลอ่ะ ใช่เหรอ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลย จะ4-5 โลแหละใหญ่ ระดับ4-5
โอ้ย
นุ่น
โห
โอ้โห
โอ้ยระวังนะ
โอ้โห
โอ้ย
4-5 โลอะ
ถึงแล้ว
ถึงที่ ถ้าไม่ได้สี่
ยอดใหญ่เนี่ยนะเว้น
ไม่ใช่ได้ 4-5 โลนี่นะ
ฮะมี5 โลอ่ะ 4-5 โลอ่ะ
เจอ4-5 โล
กินเหยื่ออะไรนะ หน่วยซิว ไม่เห็นตัวเลยพี่เล็ก
เห็นสิ
ตัวมันติด
มัน ดูดหน่วยซิวไปเลย หน่วยซิวเหรอ
หน่วยซิว
4-5 โลอะ
ดูครับ อากิบนะครับตัวนี้นะฮะ
ปลาจิบ
หน่วยซิวนะครับ โอ้ย พี่เล็ก
ทำไมครับพี่
สวิงให้หน่อย ช้อนอะไรนะ เฮ้ย ช้อนหางดิ
ปลาที่ไหนก็ซ่อนหาง นะ ใจซ่อนหางนะโอเคเนี่ยครับ
โอเค
นี่ครับ
กิโลครับ
ประมาณ4-5 โลแล้วครับไม่ต่ำ4 โล
ไม่ต่ำ4 โลนะมา
ถ้าไม่ได้4 โลนี่เลิกเป็นไก่ตลอดชีวิต เอ๊ะ ชีวิตจะเหลือน้อยลงแล้วยังจะเลิกอีก
โอเคนะครับตัวนี้ก็เนี่ยฮะหน่วยซิลนะครับก็คือ มันจะใช้ งานแบบทั้งลูกคอกทั้งปลากิบนะฮะหรือว่าเป็นพวก ปลาทะเลก็พวกกระพงเนี่ยนะพวกปลาทรงปลาสากเนี่ยได้หมดนะฮะ action มันจะตัวนี้ ออกแบบเฉพาะกิจนะครับ
หน่วยเฉพาะกิจแล้วป่ะ
action นี้อยู่ได้ action นี่มี3เลยนะฮะ3 action อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะ ดำน้ำน่าสักประมาณคืบหนึ่งนะฮะ นะครับถ้าเรากอเราตีไปเราสามารถกอได้เลยไม่ต้องสร้าง action ก็ได้สำหรับชะโดนะครับหรือจะสร้างก็ได้นะฮะแต่ถ้าเป็นกระพงนี่เคาะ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 ให้มันเลื้อยๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นชะโดป่าหรือชะโดกิบหรือว่าแม่คอกนี่ตีแล้วกอได้เลยนะฮะ มันจะออก action เหมือนปลาตายปลาบาดเจ็บปลาเสดิร์ดนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่าย action ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ อันนี้ปลากิบนะครับ เขาแหลมนะฮะ มากับไตเล็ก คนเดิมนะฮะ
บอกแล้วอย่าสั่นอย่าสั่น <laughs> ปาก
โอเค
มันรู้ตัวไง รู้ตัวทะลอพลัง เดี๋ยวไปทับพุงมัน นู่นนู่นใช่อย่างนั้นนะ ไซส์ใหญ่กันเลยพี่3 4 5 6อ่ะ นี่โอ้โหนี่เครื่องเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนี่
เนี่ย
ตัวนี้เรื่อยๆเลย โอ้โห ถอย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  ปลาโอ้โหเต็มที่เลย เต็มที่เลยเต็มที่เลยปลาฟูง ตัวใหญ่ๆงั้นเลย ตามเกาะจมอะอยู่ทุกที่เลย อยู่กลาง ตามป่ะ นู่นโอ้โหโอ้โห
โอ้โหเจ็บแม่ ไปสู้แล้วเนี่ย
มาป่ะ
ปกติมันต้องใส่เลย
น่าใส่อยู่
โอ้ย
น่าใส่นะ
หลุด
ตัวใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ นะ
ซิว
นี่โอ้โหใกล้ๆมีสองตัวเลย
โอ้ยแม่เอ้ย
โอ้ยใหญ่เลยนะ โอ้ยใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย ใหญ่สุดมันก็มีประมาณ 7-8 โล ครับตรงนี้นะ
อย่าเดินมาแล้วพี่เล็ก
ผมไม่เดินไปแล้วผมรู้ตัวอยู่ รู้ตัวผมไม่เดินไปหาพี่แล้ว เนาะตั้งนะ
ห้ามเดินมาเอาแวกนี้ไปไปเลยนะเวลาไฟกิน
โธ่ ไม่ไปอ่ะผมต้องอยู่ด้านท้าย
ปึ๊กเลยนะ
รู้ตัวอยู่
เหยื่อไม่ตกสักทีเลยนะ
เหยื่อกูหายไปไหนไง นี่พี่เว้นความเลย
ตัวไม่ใหญ่เลย
3 โลขึ้นไม่ต่ำ นี่เขาหาตัวนะ3 โลขึ้นพี่เสือเหมือนกันนะ
ใหญ่
หลัก3ขึ้นอ่ะ มันจะมาสู้ใกล้ๆเราเนี่ย
ประมาณโลกว่าเอง
อ๋อตัวโลกว่า2 โล โอเค เดี๋ยวตักเอาพี่ ผมจัดการ
จะหลุดละ
ไม่รู้นะเมื่อก่อนผมจัดการ
เงียบเดียว ฮะ ไปวัดเลย ไม่ใหญ่หรอก
2 โล
ไม่ถึง
เกือบโล8 โล8โอเคนี่ไหมสีเนี้ยมันชอบมากเลย สีนี้มันชอบมากที่สุด
ซิลครับ ไฟไทเกอร์
มันชอบมากสีนี้นะ
<coughs> จะตีแล้วเคาะแล้วก็ตีแล้วลากเหมือนใบพัดก็ได้ลากช้าๆมานะ มันจะเป็น2 action ในตัวนะครับ แล้วก็โผล่เดี๋ยวก็มุดน้ำนะฮะ โอเคหน่วยซิลนะครับ ไฟไทเกอร์ครับ เลื้อยๆหุบๆครับโอเค อ่ะ